94 EFM ฟังหู ฟังหู ไว้หู แต่เด็กที่อ่านโจทย์แตกเขาจะดูว่าแต่งตัวสีอะไร
อ๋อ ผมตอบเลย ชีเปลือยใส่ all in one สีเนื้อเว้ย
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่
ก็ชีเปลือยเขาเปลือยคนเปลือยก็ต้องสีเนื้อสิ
ไม่ได้เพราะว่าถ้าเปลือยสมัยนั้นไม่มีเลกกิ้งมาใส่ สีเนื้อนี่หมายถึงว่าคือ all in one สีเนื้อคือไม่ใช่เปลือย
อ๋อไม่ใช่เปลือย
ถูกและ
งั้นผมตอบใหม่
อ่ะ
เรือสีชุดเสือ
ฤาษีชุดเสือ ถูกต้อง
โอ้โหอย่างนี้
ครับ
เหรอฮะ
ฮะ
แล้วคือได้ความรู้อะไรเนี่ย
ก็ได้รู้ว่าสุดสาครใส่ชุดเสือ
แล้วจบไปเนี่ยจะใช้อะไรกับชีวิตอะไรกับสุสาครเนี่ย
ก็โบกรถเข้าปั๊มไง
อ๋อชุดเสือ
ใช่มันมีประโยชน์หรือไม่ก็
นี่ผมฟังเพลงฮันนี่ก็ได้ครูออกลายมาเลยออกลายให้เห็นหรือจะเป็นตัวจริงอันน่ากลัว
น่าเกลียดด้วยล่ะ ครับผมอ่ะลองดูแล้วกัน O-NET A-NET ตอนนี้นะครับเด็กๆเขาก็ส่ายหัวกันเยอะเลยทีเดียว
โอ้แม่เจ้า มันออกอะไรเนี่ย
ใช่ฮะ
สักอยากรู้อะไรเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับผู้รู้นะกูรูนะครับในทางด้านนี้เลย
คืออาจารย์ลิลลี่นะ
ครับนะฮะ
ติวเตอร์สุดฮิตเดี๋ยวเอาข้อสอบลองถามครูลิลลี่
แล้วเดี๋ยวมาคุยกับน้องโด่งด้วย
น้องโด่งชนพิสิทธิ์มณฑลนักเรียนม.6 สายวิทย์คณิตโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี
น้องโด่งนี่คือเขามีดีกรีเป็นหนึ่งในขุนพลแอดมิชชั่นนะ
ครับ
ของเว็บไซต์เด็กดี .com ตอนนี้คะแนนพื้นฐานทุกอย่างเนี่ยเพียงพอที่จะเข้าไปศึกษาต่อที่คณะแพทยศาสตร์
ยังไงฮะ ว้าว
รามาธิบดีแล้วแต่ยังต้องรอลุ้นคะแนนจาก O-NET ว่าจะผ่านเกณฑ์60คะแนนหรือเปล่า
อ๋อมันต้องผ่าน60 เดี๋ยวเราถามน้องโด่งว่าไอ้60คะแนนที่ต้องผ่านเนี่ยมันคืออะไรนะครับกลับมาคุยเรื่อง
ดูดิ เอาละครับ
O-NET A-NET นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่กับน้องโด่งแล้วครับสวัสดีครับโด่งครับ
ครับสวัสดีครั
โอ้ยโด่งไอ้เราต้อนรับนายด้วยนะนายเด็กสุสานแค่
บ ครับ ครับ
ไอ้เราบ้านอยู่ใกล้โรงเรียนนายเลย
เด็กสมเหรอ
เอาจริงเหรอครับ
เด็กสสม
โอ้โหเคเลยอ่ะโรงเรียนนี้เขาแบบโอเลย
ใช่เรารักมากเลย
ใช่เลย
โอเคนะ
เดี๋ยววันนี้เราขออนุญาตถามนายหน่อยได้บ้าเก่ง
โด่งชื่อโด่ง
โดครับ
เก่งมาได้ไง
ชื่อเจอไม่ใช่
เออ
โอ้โด่งวันนี้ขอถามหน่อยนะ
ครับ
เอาแบบจากใจโด่งเลยนะเพราะว่ามันแบบมันเป็นปัญหาที่เราตอบแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่วัยรุ่นอย่างเราอ่ะ
วิงอ่ะ
ใช่น้ำมันแว็กไซต์อ่ะ
คู่อ่ะ ใช่คู่เอาอะไรมาตัดสินพวกเรา
เซ็งเป็ดอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้โด่งนายเป็นหนึ่งในขุนพลแอดมิชชั่นของเว็บเด็กดีว่ะอยากทราบว่าไอ้ขุนพลแอดมิชชั่นมันคืออะไรนายมีหน้าที่ต้องตบสกอยเปล่าอ่ะ
แล้วมันเจ๋าหวะ
อ๋อ ก็เจ๋งดีอะพี่
เหรอฮะ
มันยังไงอ่ะขุนพลแอดมิชชั่น
ก็คือประมาณว่าแบบว่าเรามีคัดเลือกกันก่อนใช่ป่ะ
อืม
แล้วประมาณสามคน แล้วเหมือนว่าเราเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบเตรียมแบบว่า รู้ผลคะแนนอะไรเงี้ยเราก็มีพี่ๆมาถ่าย
ในเว็บโด่งมี3 คนเองเหรอ
ใช่ครับสามคนครับ
โอ้โห นี่แล้ว
จะทำเว็บทำไมวะโด่งจริงๆแล้วก็ไปเจอบ้านใครสักคนก็ได้
เอาอะไรนะครับ
เดี๋ยว ในเว็บเนี่ยมีคนเยอะเด็กดีเนี่ยคนดูเยอะแต่ว่าสุดยอดขุนพลเนี่ยเขาหยิบมาแค่3ถูกป่ะ
อ่ะ อืมใช่
อ๋อนึกว่ามันมีแค่3 คน
โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่
จากกี่คนฮะโด่งฮะ
เป็นล้านดิ
จากประมาณ400กว่าคนนะครับก็คัดตัวกันมา
อ๋อ 400 กว่า
ครับผมก็ถือได้ว่าโด่งเขาฝ่าด่านมา
แล้วตอนนี้คะแนนนายนี่เรียกว่าคะแนนพื้นฐานหรือแบบพื้นฐานนี่คือ
อืมใช่
A-NET ว่ะ
ไม่เขาไม่สอบเองเนี่ยหรอกครับ
อ๋อไม่สอบ A-NET หรอแสดงว่าพื้นฐานทุกอย่างเนี่ยเข้าคณะแพทย์รามาได้แล้วดิ
ใช่ อ๋อใช่มันคือมันประมาณว่าสอบของเขาเองอะครับเหมือนว่าเขาจัดสอบของเขาเอง
โอ้ย แจ๋วอ่ะโด่งแจ๋วอ่ะ
เนาะนะครับผมอันนี้คือเป็นการสอบแยกเฉพาะใช่ไหมน้องโด่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ผลเนี่ยตอนนี้น้องโด่งก็มีคะแนนที่สามารถผ่านเข้าไปเรียนคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีได้แล้ว
ใช่ครับ
ก็แค่รอผลเจ้าO-NET อย่างเดียว
อืมครับคือถ้าไม่เกิน60%เนี่ยก็จะ60%ก็จะไม่ได้เข้าเรียนกัน
เหรอ
ครับผมต้อง
อืมก็คือถูกตัดสิทธิ์
และตอนนี้นายเครียดว่าสำหรับคะแนนโอเน็ตนะโดง
ฮะ
ก็คิดมากอยู่นะครับเพราะว่าข้อสอบมันเปลี่ยนไงครับ
เนี่ย ข้อสอบมันวิ่งมากเลยอะ
ใช่มัน <laughs> คือมันแบบ
ไหนลองยกตัวอย่างให้เราตอบสักข้อให้เราว่าเราตอบได้ทุกข้อเลยอะ
ใช่
ก็อย่างข้อสอบการงานใช่ไหมพี่
อ่า
เออมันก็มีหนูนิดท้องอะไรอย่างเงี้ย
ใครนะ
หนูมีท้อง
หนูมีท้อง
หนูนิดครับหนูนิด
เฮ้ย โด่ง โด่งพุ้ยเคลียร์วะ
เอ
คือหนูคือตัวสัตว์เลี้ยงหนูหรือว่าเด็กที่หนู
อ
เด็กชื่อหนู
อ๋อ
เด็กชื่อหนู
เด็กที่หนูท้องแล้วไงต่อโด่ง
อ่า
หนูนิดท้องแล้วเขาก็ให้ข้อความมาว่าหนูนิดท้องแล้วหนูนิดไปเที่ยวกลางคืน
อ๋อ
อืมหนูนิดไปเที่ยวกลางคืนเสร็จปุ๊บแล้วก็สุดท้ายก็ท้องครับพี่
อ๋อที่บอกว่าหนูนิดไปเที่ยวคืนหนูนิดเป็นคนสวยหนูนิด
อืม
อ่าใช่
มีคนจีบเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วโด่งตอบอะไร
นั่นแหละ
ดงตอบอะไรอ่ะ
ไม่มันมีหลายคำถามครับ
ฮะ
อ๋อมีแต่คำถามเหรอ
อืมใช่เขาถามเขาแล้วสุดท้ายแล้วหนูนิดเออท้องเพราะอะไร
เฮ้ยเขาถามว่างี้เขาถามว่านิดเป็นคนสวยมาก
ใช่เหรอ
เออ
มีหนุ่มมาติดพันเยอะ
อันแน่นอน
แต่น้องนิดเนี่ยชอบไปเที่ยวคืน
โอ้โหเจ้าอ่ะ
ต่อมาน้องนิดก็เลยท้องเหรอไม่มีพ่อ
โอ้โหแซด
อยากทราบว่าทำไมนิดถึงมีเพื่อนชายมาติดพัน
เป็นโด่งโด่งจะตอบว่า
ผมตอบไปว่าหนูนิดสวยครับ
หนูนี่สวย
เหรอ เฮ้ยนายตอบผิดไอ้ถ้าเราตอบนะฟังคำถามดีๆนะอ่านแบบวิเคราะห์ดิ
อ่า
ทำไมนางสาวนิดถึงมีเพื่อนมาติดพัน
อ่า
เพราะนิดมีแบงค์500 2 ใบเว้ย
หรือไม่ก็นิดมีตังค์
โอ้โห
ใช่
นี่ไม่หรอสวย
เหรียญ10 100 เหรียญไม่ได้เหรอพี่
อะไรนะ
บอกวอยเขียนไม่ได้
เหรียญ 10 ร้อยเหรียญ
เอา10 ร้อยเหรียญ
โอ้
โอ้ย
โด่งมันมีข้อข้องใจอะไรที่แบบโด่งรู้สึกว่า
เออ
มันชักไม่เข้าเขาแล้วหรือเปล่าฮะ
เออ
นี่ก็มันตั้งแต่สังคมสอบวันแรกแล้วพี่
เหรอสังคมก็ถามว่าอะไรมั่ง
ครับผม
เออ
ครับ
มันไม่ได้ถามว่าอะไรอะพี่มันก็มีสี่ choice ปกติอะพี่
อืม
ฮะ
เออแต่ให้ฝนได้กี่ choice ก็ได้อะ
ฮะ เฮ้ยแม่งจริงเหรอ
ถ้ามีเวลาว่างก็ฝนสี่ช้อย
มันให้ฝนสอง
เฮ้ยโด่ง
choice ก็ได้สาม choice ก็ได้สี่ choice ก็ได้
เฮ้ยโด่ง
โด่ง
เราว่านายแบบได้เรียนหมอแน่เลยว่ะ
เออเราโชคดีมากที่
ไม่อะ
นายฝนสี่ choice เลยป่ะ
อ่า
ผ่านเกิน60%ถ้าฝนสี่ choice ทุกข้อเราว่านายมึงได้100%เลย
ได้400
แล้วโอ้โหแล้วต่อไปเราจะมั่นใจหมอวะ
เออ เฮ้ยมั่นใจได้มั่นใจได้นี่มันแค่โอเน็ตเอเน็ต
มั่นใจมั่นใจเข้าไปเรียนก็ไม่เป็นอย่างนี้แล้ว
หมอต้องไปเรียนอีก หมอต้องไปเรียนอีกแต่ถ้าสอบ O-NET A-NET เสร็จปุ๊บแล้วเป็นหมอเลยเนี่ย ขอตายอย่างเงียบๆ
ขอตายแล้วมีโทรจะทำ
เออ
โดงโดง
ใบบัวปิด
โดง
ครับ
ไม่ใช่ช้างจะเอาไปบัวปิด ชั่วโมงหน้าโด่งว่างว่ะ
นะฮะก็ว่างครับ
ได้
มันก็ต้องว่างแหละเพราะว่าโด่งบอกว่ามันว่างทั้งวันเลย จะมาแอปว่ายุ่งตอนนี้เนี่ยพี่ไม่เชื่อ
โด่ง
อ่าฮะ
งั้น
เดี๋ยวโด่งพี่ขอคุยชั่วโมงหน้าอีก
งั้นเดี๋ยวเราชาวโป้งขอคุยกับโด่งอีกนิดนึงแล้วว่ะ
ครับ
พอดีเรานัดหญิงไว้อะเราขอเบรกแป๊บได้ป่ะ
เออ
อ๋อได้ครับ
แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราไปเรียกนายใหม่โอเคป่ะ
เราเบรกปั๊มเพราะเราคิดถึงเมีย
โอเคโอเค
โด่งครับ มันมีคำถามหลายคำถามว่าเจ้า
ครับ
O-NET A-NET หรือว่าเจ้า G เจ้าแก๊กหรือว่าแพทเนี่ยคืออะไรต้องสอบวิชาอะไรบ้างและสามารถสอบได้กี่ครั้ง
กัดครับ เดี๋ยวถาม
อือฮึ
เดี๋ยวกลับมาชั่วโมงหน้าพี่ขออนุญาตถามโด่งนิดนึง
ครับ
นะครับเดี๋ยวช่วงแรกขอบคุณโด่งก่อน
เอาครับ ขอบคุณโด่งมากนะครับ
ครับขอบคุณ
สวัสดีครับน้องโด่งเดี๋ยวมาอีกรอบเดี๋ยวมาอีกรอบ
94 EFM ฟังหูหูฟังหูไว้หู